นี่โซดา RockMounain
ไวเว้ยไวเว้ย
โจ๊กไม่ชอบที่เผือกเป็นแบบเนี้ย
เป็นอะไร
ทำไมเผือกต้องเร่งเพื่อนด้วย เผือกไม่มีสติอะ
โจ๊กปล่อยโจ๊ก
โจ๊กอยากให้เผือกมีสติ โจ๊กอยากให้เผือกได้ลองมอง ลองสัมผัส ลองดม
ไอ้โจ๊ก โจ๊กไม่สัมผัสเหรอครับ
แก้วไหนก็เข้ากัน โซดา RockMounain เย็นนี้เลยปะล่ะ